สวัสดี มีเสียง ยอมยังได้ยินเสียงหลวงพ่อก็ถือว่าเรายังอยู่ หมดเสียงเมื่อไหร่ก็เรียกว่า หมดยุค ชีวิตเรา ก็จะไปนั่นทุกคนล่ะ ใครๆก็ยิ้มยิ้มอ่ะแต่ว่าพอไปถึงเวลานั้นก็ต้องไปทั้งหมด ไม่มีใครเหลือ แต่ว่าในเมื่อเรายังไม่ทันสิ้นชีวิต เราก็มาสร้างความดีกัน ดีกว่าเราสร้างความชั่ว ความชั่วนี่คือเอาความทุกข์ไปให้คนอื่นนะก็เรียกว่าความชั่ว ความดีนี่คือเอาความสุขไปให้กับคนอื่นนะก็เรียกว่าความดี เวลานี้ หลวงพ่อก็ตั้งโรงเรียนครูสมาธิ พวกญาติโยมก็เป็นครูสมาธิกันเยอะ อันนี้คือการสร้างความดี คนที่เป็นไปเป็นครูสมาธินี่ก็มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีเมตตา เขาไม่ได้คิดเงินอะไรก็หลวงพ่อ แต่ว่าเขาเสียสละ อันนี้ก็ต้องยกน้ำใจ ว่าเป็นผู้มีใจประเสริฐ แต่ว่า การเรียนสมาธิเนี่ย เราจะไปสอนคนอื่นอย่างเดียวเนี่ย แล้วเราไม่ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ปล่อยให้คนอื่นอิ่มซะสบายเจ้าตัวเองยังหิวอยู่ มันไม่ถูกต้อง อิ่มก็ต้องอิ่มด้วยกัน สุขก็ต้องสุขด้วยกัน เพราะฉะนั้นคนที่เรียกว่า สอนแต่คนอื่นตัวเองไม่สอนนั้นถือว่า ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เมื่อตัวเราเองนี่ไปสอนคนอื่น เราก็ต้องทำด้วย อย่างนี้ถือว่าถูกต้อง เพราะว่าการทำสมาธิหรือว่าการทำความเพียรเนี่ย <coughs> เราต้องทำกับมือเราเอง เราจะไปให้คนอื่นเขาทำแทนเรามันก็ได้ แต่ว่ามันเข้าแบ่งเราไปแล้ว มันก็น้อยไป เราจะทำเราต้องทำเอาเอง และยิ่งการทำสมาธิเนี่ย เราจะไปขอยืมเขาว่าช่วยทำสมาธิให้หน่อยนะ วันนี้ฉันไม่ได้ไป ไม่มีทางเลย เออเหมือนกับว่า เออ นี่ นี่ฉันไม่มีเวลากินนะ กินแทนฉันหน่อยได้ไหม มันก็ไม่มีทางอีก เขากินเขาก็อิ่ม เราก็หิวไป เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าอัตโนโจทยัตตานัง เราต้องเตือนเรา เราเตือนคนอื่นได้แต่ต้องเตือนเราด้วย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเตือนโยมมา อยู่ที่วัดธรรมมงคลนี่ ห้าสิบปี ห้าสิบปีตั้งแต่ศูนย์หก นี่มันห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ดปีคนนี้แล้ว ทีนี้หลวงพ่อก็จะ ต้องทำเอาตัวเอง เพราะฉะนั้น ในวันที่เจ็ดถึงวันที่สามสิบ หมายถึงว่าวันที่เจ็ดเมษายน ถึงสามสิบ พฤษภาคม หลวงพ่อจะทำเอาเองละทีนี้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย การทำเอาเองเนี่ย ก็ต้องสอนลูกศิษย์ ลูกศิษย์ในวัดหลวงพ่อหรืออยู่ในความครอบคลุมหรือว่า ผู้ที่เป็น ศาสนิกชนนะ ก็เข้าร่วมด้วยได้ แต่ต้องมีกฎเกณฑ์ว่า ไปทำแล้วก็ต้องทำจริงแล้วใครถอยหลังไม่ได้ เรียกว่าหลวงพ่อก็ถอยหลังไม่ได้เหมือนกัน ก็ถือว่าอายุก็ป่านนี้แล้ว อย่าไปลืมนะว่าหลวงพ่อยังยี่สิบสามสิบอยู่ไม่ใช่ มันเก้าสิบกว่าแล้วไม่ไปลืมหรอก เพราะฉะนั้น ในตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนไปถึงวัน ที่สามสิบพฤษภาเนี่ยหลวงพ่อจะมีสมาธิหนึ่งชื่อว่าคุรุสาสมาธิ คุรุสาสมาธิเนี่ย จะเป็นสมาธิที่ย่อจากครูสมาธิ จาก หกเดือนเนี่ย ให้มาเหลืออยู่สี่สิบเก้าวัน ในสี่สิบเก้าวันนี่ไม่มีวันหยุด เสาร์อาทิตย์จันทร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ แล้วก็ว่ากันเต็มวันด้วย ตั้งแต่เช้ายันเย็นตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกวัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ใช่เพื่ออะไรอื่น เพื่อที่จะสร้างแนวความคิดแนวการทำสมาธิที่ มีความอุกฤษขึ้นเพิ่มขึ้น ทีนี้การที่จะไป สมทบนั่นมันต้องมี มาตรการมีมีวิธีการ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆเดินเข้าไปถึงไปเข้าวัดเลยอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าต้องมีวิธีการว่า จะต้องลงทะเบียนยังไงมีชื่อว่ายังไง จะเอาจริงไหม ต้องถามก่อน ถ้าไม่เอาจริงแล้วต้องถอยก่อน แต่ถ้าเอาจริงแล้วเอากันเพราะว่า โยมน่ะมีธุระมาก เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นเนี่ยก็ยากอยู่ แต่ว่าบางคนก็อาจจะมีเวลาได้ ในสี่สิบเก้าวัน สี่สิบเก้าวันนี่ไม่มากนะเดือนหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง เรียกว่าเดือนครึ่ง อย่างนี้ไม่มากแต่ว่าหลวงพ่อจะจุ บรรจุ ความรู้ บรรจุความเข้าใจ ที่หลวงพ่อได้ร่ำเรียนมา ให้มัน ถึงขั้น เรียกว่าพูดกันให้ถึงขั้น เพราะฉะนั้น จึง เอาจริงเอาจัง เพราะฉะนั้นคนที่มีเวลาไม่มีเวลาก็ยกออกไป หาเวลาที่จะไปเรียนครบไม่ได้ก็ยกออกไป ถ้าใครมีเวลาก็ เข้ามาเรียนได้ เรียนแล้วเนี่ย ที่สุด เมื่อเรียนจบแล้วก็มีสอบเหมือนกันกับ หลักสูตรวิชาครูสมาธิเหมือนกัน เมื่อสอบได้แล้วเนี่ยจะได้ประกาศนียบัตรพิเศษจากหลวงพ่อ เรียกว่าบริษัทสีชมพูอ่อน เรียกว่าเป็นบัตร original หมายความว่าพวกที่มาเรียนกับหลวงพ่อโดยเฉพาะ หลวงพ่อเป็นผู้สอนเอง ถึงจะได้บัตรใบนี้ แล้วก็บัตรใบนี้คงจะ ไม่ใช่ได้ง่ายๆเพราะว่าการเสียสละเวลาสี่สิบเก้าวันเนี่ย หลวงพ่อก็จะไม่รับนิมนต์อะไร แล้วก็จะมานั่งฉันทำเล่นทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ขึ้นต้นลงท้ายขึ้นต้นลงท้ายเอากันเต็มที่ สอบสวนว่าใคร ได้เท่าไหร่ ใครมาเรียนสมาธิเนี่ย มันได้กี่ขั้นกี่ตอน เราก็จะรู้กัน แล้วคนที่จะถือ ใบประกาศนียบัตร สีชมพูอ่อนเนี่ย ก็คือ ก็เรียกว่าศักดิ์ศรีอ่ะ เอ่อไม่ ไม่มีศักดิ์ศรีถือใบนี้ไม่ได้ ใบต่อไปข้างหน้าใครอยากจะได้ใบนี้มันก็ไม่ได้อีกเพราะว่า ถ้าไม่ใช่หลวงพ่อสอนแล้ว บัตรสีชมพูอ่อนนี่จะหาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าได้บัตรเฉยๆนะแล้วได้ความรู้ที่ ยิ่งยิ่งยวดหมายความว่าพูดกันตัวต่อตัว อันนี้ ก็เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าการทำสมาธิเนี่ย มันมีขั้นตอน เพราะว่ามันอยู่ใน ข้อ พุทธธรรมนูญของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าวางพุทธธรรมนูญไว้นี่ เมื่อพระพุทธศาสนาล่วงมาประมาณ ไม่ถึงไม่ถึงสิบปี ไม่ถึงสิบปีณ วัดเวฬุวันกรันทกะนิวปสถานประเทศอินเดีย พระพุทธเจ้าแสดง พุทธธรรมนูญเป็นโอวาทปาเป็นโอวาทปาติโมกข์ ในท่ามกลางพยาน พระองค์มีพยานด้วยพระพุทธเจ้าพระองค์มีพยาน พยานนั้นคือพระอรหันต์ หมายความว่าพระอรหันต์หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบองค์ พระอรหันต์ทั้งนั้นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ ไม่ใช่พระอรหันต์ตั้งกันสเปะสปะ เหมือนอย่างทุกวันนี้ไม่รู้อรหันต์อะไรก็ไม่รู้ แต่นั่นพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ แสดงว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์นี่คือพระอรหันต์ พระอรหันต์นั้น เป็นสักขีพยานว่า พระพุทธเจ้าตรัส ย่อที่สุดก็คือว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทา การทำความดีให้ถึงพร้อม สาธิตาประโยชน์ปนัง การทำสมาธิให้ใจบริสุทธิ์ สามอย่าง เวลานี้ พวกเรา พลังจิตเนี่ยมันย่อหย่อน เมื่อพลังจิตย่อหย่อนแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เลรวนไปหมด แต่ถ้าหากว่าพลังจิตไม่ย่อหย่อน คนเรานี่จะอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นสุข พลังจิตนี้จะเกิดขึ้นมาได้ ก็คือ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสาจิตตปริโยทปนัง การที่ทำสมาธิทำจิตให้ผ่องใส เนี่ย เมื่อเราได้ทำสมาธิแล้วพลังจิตมันเกิดขึ้น พลังจิตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ เพราะว่าเมื่อทำสมาธิทีไรเนี่ย พลังจิตจะเกิดขึ้นทุกครั้งของการทำสมาธิ เราคิดว่าเรานั่งคิดโน่นคิดนี่แท้ที่จริงจิตมันเป็นสมาธิ เป็นสมาธิทุกครั้งเนี่ย ของการที่เรานั่งสมาธิ บางทีก็คิดว่าว่าฉันไม่ได้เป็นหรอกแต่แท้ที่จริงมันเป็น นั่น สมาธินี่เมื่อทำแล้วหนึ่งทีเนี่ย พลังจิตก็เกิดขึ้น สองทีพลังจิตก็เกิดขึ้น สี่ทีพลังจิตก็เกิดขึ้นร้อยทีพันครั้งหมื่นครั้ง อะไรเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วสะสมไว้ สะสมไว้แล้วจะไม่สูญสลายตัว ถ้าได้หนึ่งก็คือหนึ่งได้สองคือสองได้ห้าคือห้าได้สิบคือสิบ ได้แล้วก็จะ เพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปไม่มีอะไรจะมาทำลายพลังจิตนี้ให้สูญสิ้นได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราพากันทำสมาธิแล้วเนี่ย พลังจิตมันเกิดขึ้นมาเนี่ย เมื่อพลังจิตมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็สามารถควบคุมจิตใจได้ คนเราเนี่ยพอเวลาขาดสมาธิแล้วเนี่ย มันก็ ขาดพลังจิต พอขาดพลังจิตแล้วมันไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ไม่สามารถที่จะควบคุมได้เหมือนกันกับไม้ปักเลนอย่างเงี้ย ควบคุมไม่ได้มันก็ล้มไปลมพัดมามันก็ล้มไป ไม่เหมือนเสาหินคอนกรีต ลมพัดมาก็ไม่พัง เอออย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่ เราทำสมาธิทำจิตของเราให้มั่นคง แล้วก็มีพลังจิตเพิ่มขึ้นเนี่ย เท่ากันก็ว่าเราทำสัก เสาหินไว้ให้แก่ตัวของเรา เมื่อมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย จิตของเรานี่จะสอนตัวเราเองได้ทันทีว่าแกจะทำอย่างนี้ทำไม ก็ไม่ทำ เมื่อไม่ทำเราก็ไม่ต้องทำความชั่ว แต่ทีนี้คนที่ไม่ได้ทำสมาธิไม่มีพลังจิตเนี่ย ไม่ต้องอะไร พวกกิเลสหรือว่าพวกมารบอกเอาอย่างนี้เอาเลยอย่างนี้คือมันไม่มีอะไรจะคัดค้าน ไม่มีอะไรจะตักเตือน ก็เอางี้เอาไม่เอาเลยแต่เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มี พลังจิตที่ยับยั้ง ทีนี้การที่เราสร้างพลังจิตไว้ทุกวันทุกวันนี่มันเป็นเครื่องยับยั้ง หลวงพ่อถึงบอกว่าถ้าหากว่าเรามีปัญญาสอนคนทั้งโลกเนี่ยให้คนทั้งโลกเนี่ยทำสมาธิกันให้อยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นไม่ได้เอาสูงเท่าไหร่ โลกนี้จะอยู่เย็นเป็นสุขสันติภาพโลกเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะอะไรเพราะว่าการที่ เอ่อเรามีความขัดแย้งหรือเรามีความที่ เอ่อจะต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าวิวาทานก่อน ความวิวาทก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีความผูกพยาบาทความอาฆาตความจองเวร ความเห็นแก่ตัวความอะไรสารพัดมันมีอันนี้คือ คือเขาเรียกว่าความชั่ว สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าคนมีพลังจิตแล้วก็จะไม่ทำอย่างนั้น เราสังเกตดูให้ดีคนที่มาเรียนสมาธิ พอมาเรียนแล้วก็เป็นอาจารย์สอนสมาธิ มีเยอะ อาจารย์ของเรามีเยอะ แล้วทำไมถึงสอนสมาธิเพราะว่าพอมาเรียนแล้วเนี่ยมันดีมันเกิดขึ้นกับใจมันชื่นใจ ประทับใจอิ่มใจ สบายใจซึ้งใจ มันเกิดขึ้น พอเกิดขึ้นแล้วอันเนี้ย มันบอกมันก็คิดในใจว่า คนอื่นควรจะได้อย่างเราบ้าง ก็เลยเกิดการเสียสละ ครูที่ไปสอนสมาธิทุกคนนี่เสียสละ เออ เขาบอกว่าเขาจะต้องมีค่าจ้างไม่มีค่าจ้างไม่มีก็ ไปสอนแต่ทีนี้ค่าตอบแทน เออเขาก็ได้บ้าง แต่ในที่สุดเขาก็คืนให้หลวงพ่อกันหมด อย่างนี้นี่คือแสดงแสดงว่าเวลาที่เราทำจิตขึ้นมาให้เกิดความซึ้งขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดความเสียสละมันจะเกิดความเมตตาขึ้นมา อันนี้มันเกิดขึ้นเองโดยที่ว่า ไม่ต้องไปบอกว่าฉันจะเมตตานะฉันจะกรุณานะไม่ต้องพูด มันเกิดขึ้นมาเองอ่ะ เออก็มีคนที่อีเวลาหลวงพ่อใช้อีเมลอยู่ เออคนเขาก็อีเมลไปหาหลวงพ่อบอกว่าฉันจะขอสละชีวิตช่วยหลวงพ่อฉันจะสละทุกสิ่งทุกอย่างช่วยหลวงพ่อเออฉันดีใจมากฉันได้เป็นอาจารย์สอนสมาธินี่มีแต่อย่างนี้ที่ไปอีเมลไปหาหลวงพ่อเป็นปึกๆเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ เออแสดงว่าที่การที่เราได้ทำสมาธิเกิดพลังจิตขึ้นมาเนี่ย มัน ได้สะสมไว้ความดีอันเนี้ยสะสมไว้ทีละนิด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  ไปอยู่ที่ ประเทศแคนาดาหลวงพ่อก็สอนฝรั่งแบบเดียวกันก็สอนโยมเนี่ย เขาก็นั่งสมาธิเขาก็ซึ้งใจเขาก็ประทับใจ เขาก็เรียกว่าอิ่มใจเขาเรียกบอกว่า มันดีจริงๆเขาบอกว่า เอ่อเขาพูดออกมาว่า Thank you very much บอกว่าขอบใจจริงๆ ที่หลวงพ่อเอาสมาธิมาให้กับเขา หลวงพ่อได้ไปเปิดสมาธิที่เอ็ดมันตัน ประเทศแคนาดานั่น วันที่เก้าคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเป็นวันที่เริ่ม สถาปนาสมาธิขึ้นที่นั่น หลวงพ่อบอก พวกที่ ฝรั่งเขาว่าหลวงพ่อทำ Open Meditation Instructor Course nine February nineteen ninety-nine very good ว่าอย่างนั้น ก็บอกว่าที่หลวงพ่อมาเปิดสมาธิวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันเป็นนิมิตที่ดีที่สุดที่เขาได้รับ สมาธิ เพราะว่าเวลาเรียนสมาธิไปแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็ต้องให้เขาแสดงความรู้สึก ทุกคนแสดงความรู้สึกเราจะรู้ว่าทำสมาธิแล้วมันดีอย่างนั้น ในในในที่สุดเวลานี้ เขาก็พากันสอนสมาธิแทนหลวงพ่อไปแล้ว เรียกว่าเขาทำตามที่เขาจะทำได้ แต่ก็ไม่เหมือนประเทศไทยประเทศไทยเราเวลานี้ มีครูสมาธิเยอะและมีสาขาสมาธิ ทั่วประเทศไทย แล้วก็ชื่นชมสมาธิกันดีอย่างยิ่ง ทีนี้เพื่อที่จะให้ สมาธิเนี่ยมั่นคงหลวงพ่อก็ตั้งเป็น อัฏฐสาสมาธิ ปุริสาสมาธิชินสาสมาธิ วิทันตสาสมาธิสักขสาสมาธิ ก็ตั้งเพื่อที่จะให้ว่าใครอยากจะเลือกปฏิบัติอันไหนก็ได้ แต่ที่จะมาตั้งใหม่นี่ หลวงพ่อเองก็จะพยายาม ที่จะ ปรับตัวเองสอนแต่คนอื่นมามากแล้ว แล้วก็ปรับตัวเองในขณะที่ปรับตัวเองก็ สอนคนอื่นแทนไปไปด้วยเพื่อไม่ให้เสียเวลา เพราะฉะนั้นในในครั้งนี้ก็จะเรียกว่าเป็นครั้งสำคัญในชีวิต ที่หลวงพ่อจะต้องสละเวลาสี่สิบเก้าทำไมถึงเอาสี่สิบเก้าวันอะไร เอามาจากไหน เอามาจากที่พระพุทธเจ้า เสวยวิมุตติสุข เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว เสวยวิมุตติสุขเจ็ดสัปดาห์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสิบเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามห้า เจ็ดหกสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าพอดี ได้สี่สิบเก้าวัน เท่ากันกับพระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุข เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการทำสมาธิเนี่ย ไม่ใช่เป็นการหลอกลวง แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นมาอย่างจริงใจอย่างแท้จริง สมที่หลวงพ่อได้อธิษฐานไว้ กับตาพระขาวที่มาช่วยชีวิตหลวงพ่อ ในเมื่อเวลาที่หลวงพ่อได้สมาธิเมื่ออายุสิบสามขวบ ได้สมาธิดีที่สุดเลย และทีนี้พอเวลาอายุสิบหก สิบห้า อายุสิบห้า ก็เป็นโรคอัมพาต พอเป็นโรคอัมพาตหลวงพ่อก็เสียดาย ไอ้ที่หลวงพ่อได้เนี่ยอยากให้คนอื่นก็ได้เยอะๆ แล้วจะทำยังไงเราก็จะตายซะแล้ว ถ้าไม่ตายก็ทำอะไรไม่ได้เป็นอัมพาต ถ้ามีใครมารักษาอัมพาตข้าพเจ้าให้หาย ข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้ให้แก่ ชาวโลกทั้งสิ้น ให้มีความอยู่เย็นเป็นสุข เหมือนข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้รับ ตาพระขาวมาจากไหนไม่รู้ มาถึงก็มาถามว่า หนูอธิษฐานจะช่วยชาวโลกให้ มีความสุขด้วยสมาธิจริงไหม หลวงพ่อบอกว่าจริง จริงลุงจะรักษาให้ พอเป่าสามทีก็เลิกกัน แล้วก็วิ่งได้สบาย มัน หลวงพ่อก็ต้องรักษาสัญญา แล้วก็หลวงพ่อก็ทำสัญญานั้นได้สำเร็จแล้วในเวลานี้ แต่ต้องการความสำเร็จเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นไป สวัสดี